อันนี้ก็สามารถ
เอาแต่คนละสามารถอันนี้คนละสามารถนะ
คนละสามารถฮะ
อันนี้สามารถนี้ก็คือเกี่ยวกับ ดิไอคอน นั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะนายสามารถเจนชัยจิตวณิชนะคะผู้ต้องหาคดีร่วมกันฟอกเงินสมคบกันฟอกเงินคือถูกจับไปแล้วแล้วไม่ได้ประกันด้วย
ครับ ครับ เมื่อวานเนี่ยแม่ของนายสามารถถูกนำตัวไปฝากขังก่อนท้ายที่สุดได้รับการประกันตัว
ค่ะ ได้รับการประกันตัวใส่ชุดสีเหลือง
แต่นายสามารถเนี่ยก็ถูกนำไปฝากขังต่อศาลเมื่อวานพูดอะไรนายสามารถพูดอะไรนะ
ที่เขาบอกว่าผมมีอะไรอยากพูดเลยแต่พูดไม่ได้
แต่ผมพูดไม่ได้นะครับ
พูดไม่ได้ครับพูดอย่างนี้นะคะ
คุณผู้ชมฮะสุดท้ายศาลไม่ให้ประกันตัวสามารถอ่ะดูทั้งสองกรณีนี้ก่อนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ อืม
โดยศาลเนี่ย ให้ประกันตัวนางวิลาวัลย์พุทธสำริดแม่ของนายสามารถโดยไม่มีกำหนดเงื่อนไขใดๆพอได้รับการประกันตัวเรียบร้อยแล้วสีหน้าสีตาของนางวิลาวัลย์เนี่ยดูสบายอกสบายใจมากยิ่งขึ้นนี่คุณผู้ชมฮะ
ให้สัมภาษณ์เยอะเลย
ให้สัมภาษณ์เปิดใจกับนักข่าวบอกนี่ในฐานะที่เป็นแม่ถ้าลูกชายได้ล่วงเกินผู้มีอำนาจต้องขอกราบขอขมาขออโหสิกรรม โอ้นักข่าวก็อยากจะถามต่อนะผู้มีอำนาจที่ว่านี่คือใคร
นั่นสิคะ
นะครับแต่คุณแม่พูดยาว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 เลยนะครับแม่บอกอย่าได้ถือสาเอาความลูกชายของเธอเลยและอยากให้ลูกชายได้กลับมาเล่นการเมืองเพื่อช่วยประเทศชาติต่อนะครับแล้วเธอก็เล่าเรื่องราวความเครียดของเธอนะบอกว่าเธอเกือบฆ่าตัวตายแล้ว
อืมใช่
นะตอนที่ถูกคุมตัว
เธอเครียดอะนะ
ดีเอส ไอ คุมตัวเธอจะเอาผ้าปูที่นอนมาผูกคอตายแล้วแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยมาห้ามไว้ได้ก่อนนะครับแต่ตอนนี้ได้รับการประกันตัวแล้วส่วนลูกชายไม่ได้รับการประกันตัวเนี่ยแม่เป็นห่วงมากเลยเพราะลูกชายเขาประกาศบอกว่าจะอดอาหารจนกว่าจะได้รับความยุติธรรมอันนี้เป็นนางวิลาวัลย์เนี่ยพูดเมื่อคืนนี้นะครับ
ค่ะ
ส่วนประเด็นที่นายสามารถนะพูดออกมาตอนที่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวขึ้นรถนะครับเพื่อที่จะไปฝากขังที่ศาลที่เขาพูดว่าผมอยากพูดนะแต่พูดไม่ได้
ค่ะ แล้วอะไรที่อยากพูดล่ะ
เออประเด็นนี้นะทีมข่าวของเรานะพูดคุยกับนายศิระเจนจาคะอดีตสสพรรคพลังประชารัฐให้ข้อมูลแบบนี้ครับ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาผมเนี่ยนั่งทานอาหารร่วมกับผู้ใหญ่ในพรรคพลังประชารัฐระหว่างนั้นมีสายโทรเข้ามาจากในป่า ป่าไหนคุณ
อืม
อ่ะป่าไหนคุณผู้ชมอาจจะเดาออก สั่งการให้หาวิธีช่วยเหลือนายสามารถซึ่งนายศิระคิดได้สองแบบคือเขายังรักกันอยู่หรือไม่ก็กลัวนาย กลัวนายสามารถจะแฉถึงตัวการเพราะนายสามารถเคยพูดไว้ว่าถ้าตัวเองตาย <coughs> จะไม่ตายคนเดียว
โอ้
การพูดของนายสามารถครั้งนี้อาจจะใช้เป็นไพ่ใบสุดท้ายไว้เพื่อป้องกันตัวเองหรือเปล่านะครับ
อืมอันนี้เป็นเครื่องหมายคำถามนะอ่านะคะแต่ในขณะเดียวกันค่ะมันมีข่าวแบบนี้ออกมาคุณว่าเดี๋ยวอาจจะมีหมายจับเพิ่มเติมเขาใช้คำว่าทีมอเวนจอร์
ใช่ฮะ ครับ อาเวนจอร์เหรอ
เอ๊ะอเวนจอร์ทีมไหนอะคุณ
ก็ทีมนั่นแหละอเวนเจอร์อเวนจอร์ทีมเดียวกัน
หรอมันนี้เขาใช้คำว่าอเวนจอร์ค่ะ
ใช่ไหม อ่าฮะ
นี่แหละค่ะเป็นโพสต์ของคุณชูชาตินะคะออกมาบอกแบบนี้ว่าเดี๋ยวจะมีหมายจับนี่เนี่ยทนายชูชาติบอกว่าอะไร
โพสแรกอันนี้คุณ
เนี่ยเนี่ย
สองในอเวนจอร์ที่ออกสื่อบ่อยๆตบทรัพย์ธุรกิจสีเทาอาจมีหมายจับนะ
สองใน เอา ยังไงล่ะนี่พอมีการโพสต์ออกมาแบบนี้คนก็อยากรู้ละค่ะแล้วจะเป็นใครล่ะคะต้องบอกก่อนว่าทนายชูชาติกันภัยนี้คลิปโพสต์เรื่องนี้เนี่ยเป็นทนายความของบอสมินนะคะซึ่งก็เป็นเหล่าสิบแปดบอสของคดีดิไอคอนนี่แหละค่ะแล้วทีนี้คุณผู้ชมหลายคนก็เลยจับจ้องว่าเอ๊ะใครนะใครนะใครนะเพจ
อืม ใครอะ ใครที่ถูกจับจ้องมากที่สุดหรือไม่
ใครคะ
ทนายเดชา
จุกรูเหรอคะเนี่ยเพจกูอีแฉบวกหมดไม่สนใครก็ออกมาโพสต์นะคะบอกว่าหมายจับทนายว้ายใครว่าจุกรูแบบนี้แล้วก็โพสต์ตามมารัวๆอีกว่าจุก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 กรูอ่ะแล้วยังบอกต่อด้วยว่าตั้มคงดีใจที่จะได้พี่ชายไปร่วมอีกคนอุ้ยขนลุกอ้าวบิ๊กเกรียนมาต่อเลยโอ้โหเพจดังเขารวมตัวกันเหรอคะเนี่ยโพสต์บอกว่าทนายบอสมินดิไอคอนโพสต์แล้วมีรูปโพสต์ของทนายชูชาติแล้วก็ใส่รูปเอาไว้แบบนี้แหละค่ะตั้งคำถามว่าใครว่า
ครับ นี่ฮะทีมทนายอเวนเจอร์เนี่ยนะฮะ
วันนั้นเนาะที่เดินทางไปนะคะอ่ะหลายคนต่างเดากันไปต่างๆนานานั่นแหละค่ะถ้าย้อนไปดูก่อนหน้านี้คุณผู้ชมคะเหล่าทีมทนายอเวนเจอร์ไม่ใช่อเวนจอร์นะรวมตัวกันไปที่กองบัญชาตำรวจกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพราะว่าตอนนั้นน่ะที่ไปกันโอ้โหแล้วก็ขึงขังนะ
เออ อ่า โอ้ ไปกันยกใหญ่นะ
ยืนกันเป็นแผงเลยยืนกันเป็นแผงได้ภาพแบบ เดินมาแบบเหล่าซูเปอร์ฮีโร่เลยพาผู้เสียหายจากบริษัทดิไอคอนไปแจ้งความที่สอบสวนกลางค่ะตอนนั้นมีใครบ้างอะคุณบุ๊คใครบ้าง
ครับ นี่ฮะ แกนนำของเราทนายตั้มไง
ตรงกลางเลย ตรง
ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
ยืนตรงกลางเสื้อขาวเลยนะคะโดนคดีเรื่องของมาดามอ้อยอยู่ในเรือนจำไปแล้วตอนนี้มีทนายเดชามีทนายรณรงค์ทนายรัชพลทนายแก้วทนายเจมส์เนี่ยนะคะที่ยืนกันตรงนี้แหละค่ะ
ครับ ครับ คุณเอกภพอีกข้างหนึ่งคุณอี้นะแทนคุณนะฮะ
อ่า อืม เนี่ยพอภาพทนายปรากฏแบบนี้ที่ยืนเรียงกันก็อยากรู้ไงตามโพสต์ว่าเอ๊ะจะมีในทีมอเวนเจอร์เนี่ยโดนทีมข่าวเราโทรถามค่ะพูดคุยกับทนายชูชาติหน่อยค่ะที่โพสต์เรื่องนี้นะคะก็ทนายชูชาติบอกว่าผมได้ข่าวมาแค่นั้น <laughs> ผมไม่รู้หรอกว่าเป็นใคร
อ้าวเหรอ
แต่มันไม่เกี่ยวกับดิไอคอน
อ้าว
มันเป็นเรื่องการตบทรัพย์ธุรกิจสีเทา
ครับ
ซึ่งผู้เสียหายเขาไปแจ้งความไว้นานแล้ว
อ๋อ
เอาไปถามทนายเดชาทนายเดชารู้เรื่องนี้หรือยังทนายเดชามีคนเขาบอกเป็นจุกรูด้วยใช่ทนายเดชาไหมเนี่ยเจ้าตัวว่ายังไงฟังค่ะ
เออ
ไม่ใช่นะเพราะผมไม่เคยกระทำความผิดกฎหมายเลย
อืม
เคยแต่ด่าสื่อคนหนึ่งแค่นี้คนเดียวอะนะ
อืมอืม
เนี่ยแค่นั้นเนี่ยไม่มีอะประวัติผมนะถ้าผมมีประวัติตบทรัพย์เรียกเงินเลยนะป่านนี้สื่อใหญ่ที่เขามีปัญหากับผมก็ป่านนี้เขาแฉกันสนั่นแล้วมั้ง
ไง อืม
คงไม่ต้องรอเพจปลอมหรอกน้องเคยเห็นพี่ไปตบที่ไหนล่ะพี่ไม่ใช่นักแบดนะ
อืม
พี่ไม่ใช่นักแบดนะอ่า
จะได้ไปตบอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> เดี๋ยวต้องรอนะต้องรอดูนะว่าจะมีใครไหมทนายอเวนจอร์ในกลุ่มของทนายอเวนเจอร์เนี่ยที่ที่ถูกหมายเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับ